โอ้ยกินเมาหลายยังกระดอกกระเดียแท้เจ้าเนี่ยพี่
บ่เมาหลายหรอกพอลุงเมาผู้เดียวนี่ละ
<laughs> โอ้ยหน้าตาซีเรียสคำเจียดเนาะเป็นอย่างเนาะกินเหล้าเมากระได
ผิดกับตำรวจนะเบิดโรงพักเขาบ่บ่เผาโรงพักทิมก็ว่าบุญเปียงเอาเอ้ย
เป็นหยังก็เนี่ยค่อยเว้าค่อยจา
เอาก็ก็ขับรถมาขับรถมาสถานีนี่แล้วว่า
เออ
ไปไปงานเลี้ยงมาก็สิมาสถานีพนแล้วตำรวจเราตั้งด่านเป่าปิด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 แม่โอ้ยตรวจอย่างอีกเนาะคุณตำรวจว่าใบขับขี่ข่อยก็มีเพราะว่ามีแต่ใบมีฮอดต้นฮอดเงามันตัวนี้เนี่ย
เจ้าบอกเขาอ่ะ
ใส่รัดกันใส่เรียบร้อย
เออ
ทะเบียนกับบ่ขาด
เออ
สิตรวจหยังครับคุณตำรวจว่า
เจ้าถามเขาอ่ะ
ขอตรวจเหี่ยวแน่ขอตรวจเหี่ยวแน่
เออเขาขอตรวจเหี่ยว
ก็ก็เว้าดีๆถามดีๆเราก็เป็นคนสุภาพสุดอยู่กับข่อยนี่เปียงวุฒิ
เออเจ้าว่าจังไหนบัดนี้พี่
บอกว่าถามว่าคุณตำรวจตรวจเรื่องเหี่ยวตีบ่ตรวจขี้บ่ครับสนอกว่า ซ้ำนั่นแหละน้ำคาฟึดฟัดฟึดฟัดว่าข่อยยั่วย้วนกวนบาท่าเพิ่นพละว่าเสียงก็เป่าแอลกอฮอล์โอ
เออ้
ยข่อยมาสิยานจิบจอยจิบจอย
เออเป่าแอลกอฮอล์จะกับว่ายันติพี่
เฮ้ยข่อยไม่เคล็ดลับแม่น้องสิกินมาแปดสิบขวดกับว่ายานเด้อ
ปะทูฟังไว้แล้วนี่
เป่าแอลกอฮอล์ให้เตรียมข้าวกล่องมาพร้อมกล่องหนึ่งเตรียมนมเปรี้ยวมาพร้อม
เออเตรียมมาใส่รถมาพร้อมติ
กินให้เรียบร้อยเลย
เออกินให้เรียบร้อย
ก่อนที่เขาเสียเป่าอ่ะ
เออหลังจากที่เขาเป่าปั๊บเนี่ยบ่ขึ้นตรวจบ่เห็นเลยติพี่
สองร้อยปลายพุ่นละเอา
เอาคือว่ามีเคล็ดลับสนะ
เอาก็มีเคล็ดลับข่อยบ่ได้บอกว่าแอลกอฮอล์มันสิบ่ขึ้นเด้
มีเคล็ดลับใดสนะ
เอาให้เอาข้าวกล้องเอานมเปรี้ยวกินน้ำรสกิมก้อนนี่เพราะว่าเขาสิได้ไปอยู่คุกหลายมื้อเขาสิหิวเนี่ยเขาต้องกินไปเรียบร้อย
เออ
ไปฮอดโรงพักก็สิได้กินแต่ข้าวแดงแล้วใส่ร้อยเว้นไปซื้อให้เขาสิซื้อให้บ่ละอีพอเพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมพร้อม
เออนี่ติวิธีเคล็ดลับเจ้าอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่หลังคงจะมาต้องดอกครับคุณอึง